มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง ได้อันตำหมักแตง แกมกับปิ้งปลาพี่น้องปลาปิ้งปลา ของหวานก็มีเด้อพี่น้อง ปลาโตเป็นตาแซ่บเนาะ ผักเฮากับผักกาดขาวนี่ล่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อบ่สุขุสุคนในประเทศต่างๆประเทศเด้อกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่น้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา ได้อาหารเช้ามื้อนี้ อัน ปิ้งปลากับตำหมักแตงพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเช้านำกัน
ปลาปิ้งปลา
หึ
ปลาแม่น้ำโขงเด้พี่น้องนี่ ปลาแม่น้ำโขง ตำหมักแตงเฮาก็อยู่นี่นะพี่น้องของหวานก็มี
มันเสียงฮ้อนเลยเนาะ เสียงฮ้อนแต่เช้า
ผักเฮากับผักกาดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกันเบิดสุผู้สุคน กินตัวน้อยก่อน ถ้าก็เจ้าพากันไปใช้ดอกวุ่นวันวุ่นวัน
ตัวน้อยซอกเก็ตมันก็ปี ตรวจมันก่อน มืดมันก็หมดโจ๊ก
ฝนก็บ่แห้งเนาะ
อืม
ทางบ้านพี่น้องฝนแห้ง เบิ่งคือสิแห้งนะมืดเต็ม บาดตกบาดอันแต่
เจ็บปาก ห่อนไหน
โอ้ยกลาง ตัวใหญ่กลางลายเนาะ
หมดแล้ว มันดังน้ำหมด
ใช่ แต่ตีง่ายมันก็สูง ทำพื้นมันก็ทำพื้นใหญ่ มันอยู่คน งามเหมือนกัน ตีนผสมโตซื่อ มันบ่งามอะ <laughs> ตอนใส่มา เพราะว่า เขาออกเนี่ย เขาแยกขายเนาะ คือปลาทูนี่ปลานี่นะเนาะ นี่แหละตัวคือปลาทู อยู่บ้านน้องหลาย แบบปลาทู
อ๋อสิคือปลาใหญ่ โอ้ยกลางหลัง
มาเด้อมาเด้อ
อ้าว
ข่าวตั้งคุณละ อืมข่าวตั้งคุณ ได้บ่อยากเข้ากล้อง
ยังอย่างกล่องมาพี่
<laughs> พุ่งขาวมาเลย ตีมาทาง
มาพี่จำบ่เห็นกล่อง แบบที่เขา
โอ้ย อืม ไปแล้วบ่ทันตื่น
คนนอนกับบ่อยาก ดอยกับบ่อยาก
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ เบิ่งซิมึงน้ำหวานก่อนเด้อน้ำหวานก่อนข้าว
กินตัวยัง ปลานี่มันก้างเบิ่งแม่เอาปลาตัวนี้ให้
ปลาคือจ้า
อุ้ยรู้ทางนู้น
กลางลาย แคลเซียมสูง
มันกระดูกมัน
ข้าวเจ้าหมดบ่ได้หมอ
ยัง จะกระเจ้าไป <laughs> ยังอยู่กระเจ้า
บ่แล้วนะ คืนหิวข้าว
ไม่เอาได้หิวข้าวเมื่อคืน
อยู่ยังเอาเมื่อหดไปกินข้าวเจ้านะอยู่ในหม้อนะโอ้ยในถ้วยเอาเข้าตู้ไว้อยู่ต้องยางห่อ
เมื่อคืนหิวข้าว
กับของกิน ต้องหันบักเบ๊ะ ลูกมันก็หากิน
โอ้ยตอนปลาพี่น้องเอ้ย
บ่ทันมา
อาหารบ้านเฮาพี่น้อง
บ่ทันมาไม่มี
กินไปเรื่อยๆ
ของ มันบ่ได้ปลาก็แล้ว
บ่ได้ค่าน้ำมันกันนะเอา ออกไป น้ำขึ้น
อืม มันถึงบ่ถึง
อืมหมดบอนไซแล้วเว้ย
ท่วมแกง
อืม
น้ำท่วมดอนนั่นก็แล้วแล้วสิ
หมดล่ะ
อืม
บ่มีแล้วมีแต่ทากินปลาข้าวปลาปลาหวยพุ่นนะ ปลาหวยเจียมมองโลก
ถามมันลงแล้ว
ขึ้นมามันก็ปลา
ก็มันท่วมดอนมันก็ยัง
มองเบิ่งแฮกว่า
น้อง
แถวเราเก็บผักกุ่มมาเด้
มองกลางโลก
อืม
ดอนที่เราเก็บผักกุ่มมันยัง
เออตอนนั้นบ่
ยังหลายอยู่แล้วก็มันขึ้นมา อ่ะคนใจร้ายอยู่ไหม
ไปจะใส่เนาะ
อืม
ใช่ก็ซิงลง
มันมีหม่องมัน
บ่ว่าง
ทางไว้แล้ว เจ้าบ่ไปทางไว้
มันจะใช้รอบ
เขาก็บ่ใช่มันหาทาง
ใช้รอบ
อืม
เจ้าบ่ไปทางไว้เขาไปทางใช่ของเขาเขาก็หาย
อืม
ทางป่าไว้มันจะบ่ของมอง
รอบมือบอลซ้าย
อืม
ทางทางไว้ น้ำขึ้นน้ำท่วมมาโอ้ยป่าหลายที่บ่บักโดนเอาไปเรียกเป็นจ้างคน
มันน้ำแห้งใจ
หรอก
ในหาดบ่มันเอา
บ่ได้
อืม โคตรน้ำก็ประสานเป็นจ้างคนโพด
มันหมดนั่นดอกน้ำแห้งแล้วไปท่วมดอน
แม่ผับปากหวยมันสิแห้งก็บ่ไปกลางใช้ได้บ่มัน เปรี้ยวมันกลางมันก็พัง
อ๋อห่วย น้ำบ่ท่วมบ่มีหม้องหรอก
มันจะท่วมอยู่ปีนี้
มันบ่ท่วมคือแต่กี้พู้น
ว่ามันท่วมอยู่คูปี
แต่กี้น้ำฮอดปานไม้
จังก็โต
มันบ่อึดแล้ว
แล้วคนร้ายเนาะ
ปีแล้วนี่เด้
คนร้าย
ปีแล้วนี่เด้มันก็ขึ้นมาอยู่
บ่ท่วมแล้ว คันน้ำบ่ท่วมจีน
มันท่วมเนื้อพอ
อืม
มันก็ฝนตกมันก็ถือว่า
น้ำท่วมจีนนะเขาปล่อยเขื่อน
มันท่วมเนื้อพอปล่อยเขื่อนลง
อันนี้เขา น้อยมันลงในยามนี้ก็ <laughs> มือเดียวเด้ แล้วอัดมันก็ลงมามากไอ้ยามนี้
มีแห้งแล้งท่วมครับ มันสิท่วมบัดละพวก มันสิฮอดหงสีเอะฮอดอันหน้าเอะ
บ่ฮอด
ครบรอบอยู่ฮอดนั่นแหละ
กินเขาเรียกเอื้อนเอาเด้อ
มันก็สิท่วม
เขาเจ้าเก็บน้ำไว้ปั่นไฟ
เมื่อบ้านน้องบัวกัน จ้างเฮือเมื่อ
อืม
ในเบิ่งทางแลมันคือขาวอยู่ยามมันแรงปีนี้
ขาวกับป่ายพวกขาวขาวอยู่ป่าย
อืมขาวนั่นแหละ
ป่ากับกก โอ้
มันแดดบ่แม่นบ่มันขาว
เบิ่ง
อืม
มันรอคาบไปเบิ่ง
ฮะ
พ้น
ฝนบ่
อืม
เออ
พ้นขาวน่ะ
บ่แล่นน้อยนะมันแล่นใหญ่
เล่นเนาะ โอ้บัดอันขาวอัน
เขาได้ว่าขาวแดดบ่แม่นบ่เออพ้นกันแล้วนะ
พ้น พ้นมีแต่ป่ายเท่านั้นเล่นน้อยนะ
หลายอีหลีแล้ว บางใหญ่หนึ่ง
ไปพาว่า
ขาวบางใหญ่นะ
นี่แต่ป่าย บัดหล่าพุ่นจังมีพ้น
ก็อีหลีแหละผู้เฒ่าเขาเว้า
เบิ่งหางแล่นผู้เฒ่าหานเพิ่น จังเบิ่งก็ปีนี้มันบ่มีผลผู้มันปลายผู้จังสิมีผล มันสิท่วมเขาไปแปะ
ใครอยู่คนนะย่าน
ของเขาออก
ย่านปลาขาว
ป้าหั่นละ ผมบัดปลายผมจังสิมี
มันแล้ว
บ่ย่านมันปลาขาวแห้งตายอันแดดใบใบอันแดงๆคือไฟไหม้อันเด้
มันแรงท่วม
อืม
บ้าอยู่แล้ว ปีนั้นบ่เห็นบ่
น้องเฮาก็มีอยู่ใจ
อืมดูดกับมันแดงเนาะมันมันโตแบบนี้มันสิมีน้ำดูดมีน้อยเดียว
ดูดมันก็มันบ่ไหว
มันบ่ไหว
มี
มันบ่คือน้ำพ้นใด
น้ำพ้นโตเขาเดียวมันอยู่เหรอ
น้ำพ้นนั่นมันตกมันชุ่มเย็นไปทั่วที่อันนี้พอดีลวกมั้ง
นี่กับไหมมันฉ่ำ
โอเค
มันก็ปะโลดยาวหัวมัน
อืม
ปีนี้ไปบ้าน ไปกรุงเทพนะ ข้ามาอุ้งตายแดง
อืม
รับให้ปลา
<coughs> ผลป่า มันปีมา มันก็มามันก็แรง เห็นบอกกินมันหมักไหม้หมักที่นะมันแรง
หมดยุคแล้ว
ฮะวิทย์มาหัวจังสิเศร้าแรง
ส่วนมาวัดวัดบ่มี มื้อนี้วัดเขาวัด
พอกับวัดวัดกับเพิ่นจะเอาข้าวใช้มากิน
วาดก็เอาในไสมา
บิณฑบาต
กินมาม่ามีหมี่
ชาวบ้านก็บ่ได้เอา หักไข่มีแต่มาม่าคู่มื้อตะกี้บ่ได้มีเด้อมาม่ามีแป้ง
มีแป้งเลยมีแป้งนะ
ตะกี้แป้งกินก็บ่มี
แต่ก็บ่มีแป้งแล้วจะกินหมักชีหมา
มันยุคใดแล้ววะ
พวกไปซื้อจะบัดละหาแต่แป้ง
หยังเนาะ
แต่กี้มีบ่มาม่า
ชอบมันคือชอบปูนหั่นเด้บ่มี
น่ะ
แต่แพ็คห่อสามบาทห้าเลาะซื้อนะคุณน้อยเหลือง ก็ยังบ่ได้
กูมื้อมาม่ามื้อ
คุมื้อนี้กินมาม่า
มื้อใครกับแป้งมันหลาย
อ้าวว่านาแซงสิเป็นนาแซงอยู่ปีนี้
นั่นใช่
ข้าวหน้าแซงกับมัน
ของของเสือมันร้อนหงาย
อึด
เมื่อย บ่เฮ็ดหง
จ้างเอา จ้างเขาใช้จ้างเขาดม
อ่ะมันมันเกี่ยวมันเกี่ยวเป็นดอนเป็นดอนเป็นดอนบ่ได้เกี่ยวเพิ่นให้เด้ บ่ได้ไปปบหวยอีกของทำเอ้ยเฮ็ดอยู่
ข้าวมันสุกบ่ตัว
ค่าห้องยายอันนี้ดิเราก็แล้วแต่เดือนนั้นน่ะพวก
อยากเฮ็ด อืม
มันสุกบ่ตัว
ของยายอันก็เลยนะ
มันชุ่มบ่พร้อมกัน
เราก็ แล้วแต่เดือนสี่เดือนห้า
แล้วก็มาเฮ็ดบ่
เราแล้วอือเราได้ช่องร้อยห้าสิบสอบ
อืม ป้าโต
ก็จ้างเอา
ได้หลายเนาะ
อืม
ใช่อยู่บ้านน้ำแข็ง
เอาใช่ เป็นตายไปแล้ว
ใช่ไหม
มันสิสดจักบาท
ให้เองไปเฮ็ดน้ำไม่ได้ปี เอาชวนอยู่กูปีบ่ไปจักปี
เออจะว่ากับเรานะ
อืม
อืม
ไปเฮ็ดก็จ้างเอาเราว่าแม่นเฮาสิได้จ้างเอามันสิแพงคือบ้านเฮา
อืม
เรา เว้ากับเขาแล้วเนาะ
อ่าสำหรับคลิปนี้บ่น้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่น้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง